พระธรรมเทศนา หลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เรื่อง นิมิตเห็นกรรมเก่าในอดีตชาติ บวชได้7 พรรษา ควายชนตายร่างกายแหลกลาน ก็ดีได้ไปเที่ยวที่อินเดีย ก็ไปบูชาสถานที่ที่พระพุทธเจ้าได้ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน ไปภาวนาตอนกลางคืนที่เจดีย์พุทธคยา พอ2 ทุ่มนี่ เราก็เดินออกไปถึงเจดีย์ สว่างแล้วก็กลับมา ไปแล้วแขกมันก็ไม่ให้เข้า เขาปิดประตู เราก็เอาเงินรูปีไปจ้างเขา20 รูปี 30 รูปี เขาก็รีบเปิดประตูผลักหลังเข้าไปเลย เราก็ไปนั่งภาวนาอยู่ในนั้น สว่างเราก็ออกมา บางทีก็ไปพักอยู่พุทธคยา 2-3 คืน แล้วก็ไปทุกคืน อยู่สว่างทุกคืน ก็ดีใจที่ได้ไปเห็นสถานที่ที่สำคัญ แต่ก่อนอ่านในพุทธประวัติก็เห็นแต่ในพุทธประวัติ ทีนี้ก็ได้ไปเห็นด้วยตาเปล่า แต่ในตานิมิตนะก็เคยเห็นนะ ตอนที่บวชเป็นพระมาได้แค่4 พรรษา นิมิตเห็นพระอาจารย์ท่านมานะ เดินจงกรมอยู่ จิตมันสงบก็เลยไปยืนอยู่ใต้โคนต้นไม้ สำรวมอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ เห็นพระท่านลอยอยู่บนอากาศ เหนือยอดไม้ขึ้นไป ท่านบอกว่า เราเป็นห่วงเธอ เธอเคยเป็นลูกศิษย์ของเราในสมัยครั้งพุทธกาล เธอเคยบวชเป็นสามเณรน้อย ไปธุดงค์กรรมฐานกับเราอยู่ในป่าดงดิบแห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย แต่เธอยังไม่สำเร็จจิตเป็นพระอรหันต์ เธอเป็นไข้ป่าตาย ในขณะที่ท่านพูดอยู่นะ มองเห็นภาพตัวเองในประเทศอินเดีย เป็นเณรน้อยสะพายบาตร แบกกลด เดินนำหน้าท่านพระอาจารย์ไป ไข้มันก็เกิดขึ้นสูง เกิดชักในขณะที่เดินอยู่นั้น ล้มลงขาดใจตายในตอนนั้น มองเห็นท่านอาจารย์กำลังก้มจะอุ้มเรา ในภาพเกิดขึ้น พอท่านพูดว่า เธอเป็นไข้ป่าตาย ในภาพนั้นเลย เป็นเณรตัวเล็กๆ อายุประมาณ10 ขวบนะ ถ้าได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในตอนนั้น โอ้ยไม่ได้เกิดมาแล้วเสียดายสิ่งที่เราคิดไว้ในใจ แต่ก่อนนะ เราภาวนาใหม่ๆคงจะไม่เคยได้ยิน คงจะไม่เคยได้บวช คงจะไม่เคยได้พบในพระพุทธศาสนา ไม่เคยได้รักษาศีล ไม่เคยได้ภาวนา พอมาเห็นจุดนี้ โอ้ยมันดีใจ ดีใจมากที่สุด เดินจงกรมนี่ เหมือนกับเท้ามันลอยอย่างนี้เลย แค่เห็นภาพเป็นเณรในสมัยครั้งพุทธกาลนะ ท่านอาจารย์ท่านก็บอกว่า ให้เธอตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติ ให้เธอรู้เห็นเอง ท่านยืนอยู่เหนือบนยอดไม้บนอากาศ เราคือพระอุปคุต แล้วท่านก็ลอยไป โอ้ย ปิติที่เนี่ย ไม่รู้มันรวบมาจากที่ไหนความสุข พรรษานั้น ปี 2514 ตลอดในพรรษานั้น ในปีนั้น ได้นิมิตหลายภพหลายชาติ ที่ได้มาบวชในพระพุทธศาสนาแต่ไม่ใช่ในภพนี้ภพเดียว เสร็จแล้วจากนั้นประมาณ1 เดือน ก็ได้นิมิตเห็นภาพตัวเองในพระพุทธศาสนา ก็คงจะเป็นเมืองไทยนะ คงได้บวชในเมืองไทย บวชได้7 พรรษา ควายมันชนตาย ควายมันชนพระตาย มันขิดแหลกลานทั้งตัวเลย ตายเพราะควาย ทีนี้สะพายบาตรแบกกดเดินไปจะขึ้นเขา พอจะขึ้นเขานี่ไปถึงกลางหมู่บ้าน มีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง ลงมาจากบ้านในภาพนิมิตนะ เป็นภาพเก่าย้อนอดีตชาติ โยมผู้หญิงคนนั้นก็ลงจากบ้านมานั่งคุกเข่าอยู่ข้างหน้า โยมก็พูดว่าโอ้ยอย่าเพิ่งไปโปรดโยมแม่ก่อนก่อนจะไป หลวงปู่ก็ได้บอกว่าอ้าว จะโปรดยังไงล่ะ โยมจำลูกไม่ได้มั้งนี่ อาตมาไม่ใช่ลูกโยมนะ โยมก็เลยพูดว่า ท่านนั่นแหละจำโยมแม่ไม่ได้ แม่นี่คือโยมแม่ในอดีตชาติแม่ในปัจจุบันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่ง แม่นี่เป็นอีกคนหนึ่งในอดีตชาติ ก่อนที่จะไปไหนน่ะให้โปรดโยมแม่เสียก่อน หลวงปู่ก็เลยพูดว่า ถ้าเกิดเป็นโยมแม่ของอาตมาจริง ก็นั่งลงให้ดี ถ้าเป็นแม่ของอาตมาให้กำหนดน้อมจิตน้อมใจไปถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เรียกว่าพระไตรสรณคม น้อมจิตเข้าไปสู่หน้าอก กำหนดบริกรรมให้เป็นหนึ่ง คือรักษาอารมณ์จิต ให้เป็นอันเดียว หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นี่คือน้อมใจเข้าไป สักประมาณ5 นาทีโยมก็เลยพูดว่า โอ้ยแม่พ้นแล้วแม่รู้แล้วโยมแม่รู้แล้ว ไม่ต้องห่วงโยมแม่อีกหรอก จะไปที่ไหนก็ไป แต่ระวังก่อนนะ ก่อนจะไปไหนให้ระวังตัวให้ดี อย่าให้ควายมันชนตายเหมือนในชาติก่อน ชาติก่อนลูกบวชได้7 พรรษาควายมันชนตาย พอพูดอย่างนั้นน่ะ มันเห็นละ ภาพฝูงควายวิ่งมา เรากำลังจะปีนขึ้นบนก้อนหินใหญ่ กลัวควายนี่เลยกระโดดขึ้นไปบนก้อนหิน แต่มันลื่นไหลลงมา ควายมันก็ลุมขวิดเรา แหลกหมดทั้งตัวเลย เละหมดทั้งตัวตาย จากนั้นมานี่ โอ้ยไปที่ไหนกลัวแต่ควาย ควายมันชอบไล่เด้ วิ่งขึ้นจอมปลวกเลย แต่ก่อนนะเวลาเดินนะฝูงควายเห็นพระเดินมานี่ โอ้ยวิ่งมาเป็นฝูงเลย พวกเราก็ต้องรีบวิ่งขึ้นไปบนจอมปลวกเด้ ระวังเดตั้งแต่นั้นมา แต่ก่อนไม่กล้า มีเที่ยวหนึ่ง มันจำเป็นจริงๆมันหลบไม่ได้เพราะมันอยู่กลางทุ่งนา ไม่มีจอมปลวก ควายมันวิ่งมาเป็นฝูงนะ มันจะถึงแล้ว ใกล้ๆอย่างนี้ เราก็มีร่ม ร่มอย่างในปัจจุบันนี้นะ กดสวิตช์มันขึ้นมา กดตึ๊บเลย พอมันกางออก ตึง ควายมันล้ม แบบนั่งเลยไหม ร้องเสียงดังเลยตกใจ ควายเยอะๆนะวิ่งหนีหมด เราก็ลุกขึ้นยืน ยืนตัวสั่น นี่มันอยู่กลางทุ่งนา มันเจอเองแบบเกือบตาย ระวังถึงขนาดนั้นยังเกือบตายอีก ดีนะที่โยมแม่อดีตชาติเข้ามาเตือน ที่มีอยู่ในหลายภพหลายชาติที่ได้นิมิตก็รู้สึกว่าดีใจ ที่ได้ปฏิบัติในทุกภพทุกชาติมา ถึงว่าเราไม่ได้สำเร็จจิตเป็นพระอรหันต์แต่ว่าเราก็ได้มาสั่งสมเยอะมากพอสมควร ก็ดีใจ กรรมเก่ากรรมใหญ่ก็พอจะรู้บ้าง อะไรเกิดขึ้นมาก็รู้จักปล่อย รู้จักวาง ไม่อาฆาตพยาบาท เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นมา ถ้าเราไม่รู้เห็น จิตจะไม่ปล่อยวาง จิตจะเกิดอาฆาตพยาบาท วิบากกรรมนั้นจะไม่หมด ถ้ามีคนมาด่า มาเบียดเบียนเราอย่างนี้ เราเคยมีกรรมกับเขาในอดีตชาติมา เราไม่เห็นนี่ เราจะต่อต้านนะ เป็นคนแต่มึงน่ะเหรอ กูก็เป็นคนเหมือนกัน มีตีนเหมือนกันอย่างมึงนั่นแหละ กูไม่กลัวมึงหรอก เอาก็สู้กันละทีนี้ ไม่มีที่สิ้นสุดละทีนี้ มันจะเป็นอย่างนั้นนะ เขาจะด่าก็ให้เขาด่าไป เขาจะว่าก็ให้เขาว่าไป เราก็นั่งยิ้มเฉย ความทุกข์ไม่เกิดกับใจเรา คนด่ามันเหนื่อย มันก็หนีเองหรอก หนีแล้วมันก็กลับไปทุกข์คนเดียว เราก็หัวเราะอยู่อย่างนี้แหละ เรารักษาระดับจิตอย่างนี้ให้มันได้ รักษาจิต นั่งสมาธิ ไม่ใช่ว่านั่งจิตสงบเฉยๆนะ จิตสงบนะสงบ ไปถึงความโกรธ ความโลภ ความหลง อารมณ์ต่างๆ เวลากระทบหู ได้ยินเสียงไม่ดีนี่ อย่าให้มันเกิดอารมณ์ที่ไม่ดีขึ้นมา รักษาจิตให้มันได้ อย่าให้มันโกรธนะ ไม่ใช่ว่าให้มันสงบ แต่จิตเฉยๆ ออกจากสมาธิแล้วยังมีความโกรธอยู่นะ ไม่ใช่ ออกมาแล้วยังมีสติปัญญา รู้รอบอยู่เหมือนเดิมนะ นั่งอยู่ตรงไหนก็มีอยู่ตรงนั้น ทำได้อย่างนั้นประเสริฐยิ่งเลย นี่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบว่า การทำบุญทำทาน100 ครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่ารักษาศีลบริสุทธิ์ครั้งหนึ่ง รักษาศีลบริสุทธิ์100 ครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่านั่งสมาธิจิตสงบลงครั้งหนึ่ง จิตสงบลงมันมีปัญญาอย่างนี้ เรียกว่าประเสริฐยิ่ง ได้บุญมากนะ เพราะฉะนั้นนี่ อยากให้พวกเรานี้สงบอย่างนี้ ให้ได้อย่างนี้ เราจะมีสติปัญญารู้เท่าทันต่อกิเลส